สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบริษัท SWENTECH นะคะจะมีสินค้าใหม่มาแนะนำนะคะ ก็จะเป็นแผ่นรองดักฝุ่นนะคะ ใช้สำหรับงานที่ก่อนเข้าไลน์ทำงานนะคะ อย่างเช่น ลูกค้าที่มี Air Shower อยู่นะคะ ก็คือเราจะติดต่อจาก Air Shower นะคะ สินค้าตัวนี้นะคะจะบรรจุกล่อง หนึ่งกล่องเนี่ยมี10ริม ริมหนึ่งเนี่ยจะมี30แผ่นนะคะ อันนี้แผ่นที่1นะคะ แล้วก็มี30แผ่น นะคะ เราก็จะลอกออกหลังจากที่ใช้แผ่นที่1ไปนะคะ ด้านหลังก็จะมีกาวสำหรับวางติดกับพื้นได้เลยนะคะ มาดูขั้นตอนการติดเลยค่ะ วิธีการติดก็จะลอกจากด้านหลังออกมานะคะ ลอกกาวออก ค่ะ ส่วนด้านที่ติดแล้วก็วางหน้า นี่ค่ะ แล้วก็ลอกสติกเกอร์หน้าที่1ออกนะคะ ด้านนี้ก็จะมีกาวนะคะ เวลาก่อนเข้าทำงานเราก็จะเดินเข้าไปนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้จะมีฝุ่นติดไปที่พื้นนะคะ สินค้าเราก็จะเหมาะสำหรับที่ว่าจะดักฝุ่นติดจากรองเท้าเข้าไปก่อนทำงานนะคะ ขอบคุณค่ะ